แผนผังของปราสาทเมืองต่ำจังหวัดบุรีรัมย์เป็นลักษณะแบบล้อมรอบจุดศูนย์กลาง มีการวางผังที่แยบยลของช่างสมัยโบราณ สามารถคำนวณพื้นที่ให้ออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากันพอดีอย่างน่าอัศจรรย์ เกิดความสมดุลทุกทิศทาง และแฝงคติความเชื่อเรื่องภูมิจักรวาล ที่สัมพันธ์กับความเป็นศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ มีกลุ่มปราสาทอิฐห้าองค์ เป็นสัญลักษณ์แทนเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางของจักรวาล ที่สถิตของเหล่าทวยเทพตามคติโบราณ บารายสระน้ำล้อมรอบ เปรียบดังมหาสมุทรทั้งสี่ทิศ ที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุ ปราสาทเมืองต่ำจึงแสดงสัญลักษณ์ตามคติเขาพระสุเมรุได้อย่างชัดเจน และโดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่ง ในบรรดาปราสาทหินแบบเขมร กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย